เมื่อชายไร้บ้านชาวบราซิล สวมรองเท้าแตะมาวิ่งมาราธอนเพื่อแก้อาการเมาค้าง นี่คือเรื่องราวของไอแซค ดอสซันโตส ปินโย ชายไร้บ้านชาวบราซิลที่ตัดสินใจไปที่จุดสตาร์ทของการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง แปด กิโลเมตร ที่บ้านเกิดของเขาในเมืองการาฟาโอดูนอร์เต้ แต่เขาก็ไม่เคยคิดว่าการลงวิ่งครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล จริงๆ แล้วไอแซคแค่ต้องการไปวิ่งเพื่อแก้อาการเมาค้างเท่านั้นครับ เขาไม่ได้ลงทะเบียนเหมือนกับคนอื่น สวมรองเท้าแตะหนีบคู่เก่าวิ่งไปในสภาพมึนเมาอย่างชัดเจน ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดถูกจับภาพได้ผ่านโดรนที่บินอยู่เหนือศีรษะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ชนะเลิศ แต่ไอแซคก็สามารถวิ่งเข้าเส้นชัยได้สำเร็จครับ ผู้จัดการแข่งขันยินดีที่จะมอบเหรียญให้กับไอแซค แม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงทะเบียนมาก็ตาม ไอแซคกล่าวว่า ผมดื่มเหล้าอยู่ และเมื่อผมเห็นฝูงชนกลุ่มนั้น ผมก็คิดว่าคงต้องวิ่งเพื่อแก้อาการเมาค้างซะหน่อย เรื่องราวของไอแซคได้กลายเป็นกระแสบนโลกโซเชียลครับ จนสื่อทั่วประเทศสนใจในเรื่องราวชีวิตของเขา ไอแซคเติบโตมากับแม่เพียงลำพัง หลังจากที่พ่อทอดทิ้งเขาไป เขาใช้ชีวิตในวัยเด็กอย่างยากลำบาก จนนำมาสู่การติดแอลกอฮอล์อย่างหนัก และสุดท้ายเขาก็กลายเป็นคนไร้บ้าน แต่หลังจากเหตุการณ์นี้ไอแซคต้องการเริ่มต้นชีวิตของเขาใหม่ เขาเริ่มสร้างโปรไฟล์บนโลกออนไลน์ และเริ่มได้รับบริจาคเสื้อผ้า รองเท้า และแว่นตาสำหรับวิ่ง หรือแม้แต่ได้รับคำเชิญให้ไปฝึกกับนักวิ่งอาชีพ ส่วนทางเทศบาลเมืองก็เชิญให้เขาไปร่วมรายการวิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ปัจจุบันนี้ไอแซคพยายามฝึกซ้อมวิ่งอยู่เสมอครับ เขาเลิกดื่มเหล้าและหวังว่าช่วงเวลาดีๆนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนชีวิตเขาไปในทิศทางที่ดีขึ้น และจะไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาอีกต่อไป